เมื่อ sunka ภารกิจตามหาพี่ชาย วันนี้เราอยู่กันที่ยูมิยะสาขาเมกะบางนาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ มีคอลเลกชันให้สะสมเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายอนิเมะ figure โมเดล หุ่นยนต์กันดั้มเฮ้ยแฟนๆโคนันต้องถูกใจสิ่งนี้ พวงกุญแจชายชุดดำ โอ้โห ตัวดำน่ารักเชียว คอลเลกชันวันพีซก็มีนะคะ มีหมวกฟางลูฟี่ด้วย เนซึโกะคืออดใจไม่ไหวแล้ว ขอช็อปกล่องสุ่มหนึ่งกล่องแล้วกัน แต่เดินเดินหามายังไม่เจอพี่ชายเราเลยค่ะ เจอแต่คุณอุซุย และนี่ oh my god มีคอลเลกชันเสื้อผ้าด้วยค่ะทุกคน มีทั้งเสื้อทั้งกางเกง มีทั้งของวันพีซส่วนอันนี้เป็นกางเกงดาบพิฆาตอสูร จะเอาไปใส่ match กับลุคไหนคือเท่มากเลยนะ แล้วเนื้อผ้าคือใส่สบายสุดๆ อันนี้คือน่ารักมากค่ะทุกคน เหมือนบ้านจิ๋วเลยอะน่ารักสุดๆ มีให้เลือกหลากหลายแบบอยากได้อะใครเป็นสายนี้บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดนะ พิกัดอยู่ที่เมกะบางนา ข้างๆโรงหนังเลยค่ะ